สุดอึ้งค่ะพี่น้องนะคะสุดอึ้งอีหยังวาตีบอกเลยนะคะว่าสำหรับคลิปคลิปนี้นี่หลายคนยังไม่รู้ค่ะพี่น้องยังไม่รู้อะไรนะคะสำหรับในวันนี้ได้เห็นคลิปนะคะได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะพี่น้อง ซึ่งคลิปคลิปนี้บอกเลยนะคะว่า ได้เห็นทางด้านศิลปิน เอิ้นว่าเป็นอดีตศิลปิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ได้มีการเว้าฮอดเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอิ้นว่า เปิดเผยความลับวันเถาะนะคะ เปิดเผยความลับที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เปิดหมดเปลือกค่ะพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านส้มป๊อก หลายๆคนก็คือสิรู้จักเพิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไปอยู่กับอ่าค่ายใหม่แล้วสังกัดใหม่แล้วนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านส้มป๊อกเพิ่นได้มีการเว้าฮอดเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอกเลยนะคะว่า เผยหมดเปลือกจริง ๆ เปิดหมดเปลือกจริง ๆ คนที่ยังไม่รู้เสือว่ากะมีอีกหลายคน ส่วนคนที่รู้แล้วก็แสดงว่าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามดูคลิปอุ๋งอิ๋ง ทุกมื้อวันเถาะต้องเป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะคะแอดมินบางเรื่องแอดมินกะบ่ทันได้รู้ลึกปานใดที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวสิเปิดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันบอกเลยนะคะว่า หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะพี่น้อง เปิดหมดเปลือกจริง ๆ นะคะ อดีตศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาพูดเองเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะมาเบิ่งกันค่ะว่า คุณส้มป๊อกนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะได้ชื่อว่าส้มป๊อกเฉียบขาดมิวสิกพันนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดคลิปบางช่วงบางตอนให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะว่า อดีตศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เว้าฮอดเว้าถึงอุ๋งอิ๋งว่าจังใดแน่ ไปฟังกันพี่น้อง
น้องเป็นเด็กน่ารักมากค่ะ ก็คือเป็นเด็กแบบซื่อๆบ้านๆเลย
ในฐานะที่น้องส้มป๊อกเนี่ยอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้คลุกคลีมาตั้งปีหนึ่ง
น้องมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีสัมมาคารวะ เด็กน่ารักมาก มีน้ำใจ ที่เวลาได้เงินรางวัลอะไรเยอะเนี่ยส่วนมากอะน้องจะเอามาแบ่งปันคนในวงทั้งวง แล้วก็ทำบ่อยด้วย
และเราได้จากเขา
โอ้ได้สิคะ
<laughs> นี่คือความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
การันตีโดยน้องส้มป๊อกเฉียบขาดมิวสิก จริงน้องอุ๋งอิ๋ง
นั่นแหละค่ะพี่น้องจากปากอดีตศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาเว้าคักขนาดนี้เป็นจังใดบัดที่นี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนบอกว่าโอ้อุ๋งอิ๋งนี่ไม่ใช่เพียงแค่เฮ็ดดีต่อหน้ากล้องพี่น้อง บ่แม่นน้องบ่ได้เฮ็ดดีเอาหน้ากล้องหรือว่าบ่ได้เฮ็ดดีต่อหน้าผู้ใดด้วยซ้ำค่ะพี่น้องน้องเฮ็ดเพราะจากความรู้สึกของน้องจริงๆนะคะน้องตั้งใจน้องเต็มใจอยากสิเฮ็ดสิ่งสิ่งนี้อีหลี เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องเฮาก็ได้รู้นะคะได้รู้ความลับนะคะความลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทางด้านคุณส้มป๊อกเพิ่นบอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเป็นเด็กน้อยน่ารักนะคะน่ารักน่าใสๆบ้านๆนะคะเป็นเด็กน้อย มันบ้านคือจังทีหลายๆคนได้รู้นะคะว่านี่ล่ะอุ๋งอิ๋ง เป็นแบบเด็กน้อยใสๆซื่อๆแบบเป็นบัตรอีลีเดอร์นะคะ แล้ว อุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กน้อยที่มีสัมมาคารวะพันนะพี่น้อง เวลาที่น้องได้รับรางวัลน้องได้มาไล่น้องได้ติปได้หลายๆจังสี่นะคะน้องกะบ่ลืมที่สิแบ่งปันสำหรับคนในองค์กรโอ้พี่น้องนี่คือจากปากคนในเลยเด้นะคะถือว่าเป็นอดีตคนในองค์กรเลยเด้ค่ะพี่น้องบอกค่ะขนาดนี้นะคะแสดงว่าที่ เอฟ ซี แฟนคลับคนนอกหลายๆคนได้รู้นี่พี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งน้องเป็นคนที่ มีสัมมาคารวะนะคะน้องเป็นคนที่แบบน่ารักน่าเอ็นดูใสๆซื่อๆใช้ชีวิตตามประสาเด็กน้อยบ้านเฮาสิ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้รู้นะคะ ก็คือเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าหลุดออกมาแล้วจากคนในวงเองเลยวันเถาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็ถือว่า น่ารัก นะคะน่ารักสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ชื่นใจมองที่ว่าเวลาที่น้องได้รับมาลัยเวลาที่น้องได้รับติป มาหลายๆจังซี่น้องก็บ่ลืมที่สิแบ่งปันสำหรับคนในองค์กรบ่ว่าสิเป็นจำนวนเงินที่หลายหรือว่าจำนวนเงินที่น้อยคนที่ได้รับทุกคนล่ะค่ะพี่น้อง รู้สึกดีเบิดนะคะบ่ว่าสิเป็นเงินน้อยเงินหลายนี่หลายคนนี่ดีใจเบิดเด้ค่ะพี่น้องนะคะก็สิคิดอยู่ละว่าเออเด็กน้อยผู้หนึ่ง นะคะเด็กน้อยผู้หนึ่งเป็นหยังคือแบบ จิตใจดีค่ะขนาดนี้เป็นคนที่แบบ อ่ามักแบ่งปันคนแบบ มักทำบุญค่ะขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแอดมินแอดมินก็คิดได้ค่ะพี่น้องนะคะสมมติว่า อย่าง น้องอุ๋งอิ๋งสมมติน้องพึ่งเขามาอยู่ในวงจังซี่ไหมคะพี่น้องแล้วสมมติว่าแอดมินนี่เป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวเพราะว่าหนึ่งน้องพึ่งเขามาจังซี่ไหมคะพี่น้องอันนี้คือเรื่องสมมุติขึ้นนะคะแล้วอยู่บ่อยู่มือนึงค่ะพี่น้องนะคะมือนึงอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงได้เงินมาพอสมควรแล้วเอามาแบ่งแอดมินจังซี่สมมุติเด้นะคะโอ้เป็นแอดมินแอดมินก็คิดได้ค่ะพี่น้องว่า เด็กน้อยผู้นี้เป็นผู้ใดเหรอนะคะทั้งนั้นที่เราก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว จังซี่ไหมคะพี่น้องแต่ว่าเป็นหยังน้องคือต้องเอาเงินมาให้เฮานะคะ โอ้พี่น้อง เชื่อว่าหลายคนก็คือสิคิดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดบัดทีนี้หลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการแบ่งปันเอาเงินมาให้หรือว่าสิเป็นเอาอิหยังมาให้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะคนคนที่ได้รับผู้ที่ได้รับก็ย่อมรู้สึกดีเสมอ เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นแอดมินนี่แอดมินก็สิคิดแบบนี้ล่ะนะคะว่า โอ้น้องต้องเป็นคนที่แบบจิตใจเมตตา เป็นคนที่แบบ ใจบุญอีหลีวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เด็กน้อยผู้หนึ่งอายุสิบแปดปีไหมคะพี่น้อง คิดแบบอยากจะแบ่งปันให้คนนั้นคนนี้ ให้แบบเหมือนว่าเป็นการให้กำลังใจสำหรับคนที่ได้ไปทำการแสดงกับเฮาวันเถาะนะคะ สมกับเป็นบอสน้อยจริงๆ ความคิดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะพ่ออุ๋งอิ๋งน้องเป็นคนแบบนี้ก็เลยเห็นให้ได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆ ทางด้านคุณส้มป๊อกเพิ่นกะว่าชัดเลยค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นกะได้นำอุ๋งอิ๋งคือกัน คือว่าน้องไม่มีการละเลยนะคะพี่น้องว่าเลือกคนนี้ เลือกให้ผู้นี้เลือกให้ผู้นั้นไม่มีการเลือกเนาะพี่น้องเนาะน้องกะได้มีการแบ่งปันทุกคน มีมือหนึงค่ะพี่น้องในวันนั้นนี่ คือว่าเป็นช่วงที่อุ๋งอิ๋งมาใหม่ๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง มาแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ตอนนั้นน้องกะกำลังมีกระแสนะคะ เป็นช่วงที่เอิ้นว่า เอฟ ซี แฟนคลับกะเหนียวแน่นวันเถาะในช่วงช่วงหนึ่งแอดมินก็ได้มีการเดินทางไปถ่ายคลิปอยู่หลังฮ้านกับทางพญาคำพานค่ะพี่น้อง ก็ได้ไปถ่ายแล้วก็ได้เห็น ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการเอิ้นเอาเหล่าบรรดาแดนเซอร์เหล่าบรรดาศิลปินในวงคอนวอยอ่าอาจารย์นักดนตรีจังซี่ไหมคะพี่น้องตลกจังซี่ เอิ้นมาหยังเอิ้นมาแจกเงินน้องถือเงินมาปึกหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็แจกให้ผู้นั้นแจกให้ผู้นี้ ให้ทุกคนเลยค่ะพี่น้องไม่ได้เลือก โอ้แอดมินได้เห็นแบบเต็มตาเต็มสองตาเลยวันเถาะบ่แม่นแบบเป็นเรื่องแต่งขึ้นที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนได้รู้ว่าอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการแบ่งเงินให้คนนั้นคนนี้บ่ได้เป็นเรื่องแต่งขึ้นพี่น้อง ยืนยันจากปากแอดมินเลย เห็นเต็มๆนะคะ อุ๋งอิ๋งกำลังยืนแจกเงิน ยืนแจกเงินก่อนที่น้องจะให้น้องก็ได้มีการไหว้ไหว้ก่อนสำเร็จค่ะพี่น้องนะคะก่อนที่จะให้อะไรคนอื่น น้องก็ได้มีการไหว้โดยที่คนนั้นนี่อาจจะอายุน้อยก็น้องก็ตามนะคะน้องก็ยกมือไหว้ก่อนโอ้พี่น้องเรื่องนั้นผู้นี้นี่ สุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอิ้นว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่ติดตามคนบ่ผิดแล้วนะนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้าน คุณส้มป๊อกนำนะคะ คุณส้มป๊อกเฉียบขาดมิวสิกพันนะพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำสุผู้สุคนนั่นแหละค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเดินทางไปทำการแสดงอยู่ไสก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ว่าได้มีการเข้ามาเบิงเข้ามากดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ช่องสาวนิตพลาญชัยนำตอนนี้ว่ากันว่า คนติดตามสิได้พอแปดหมื่นคนแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยก็บ่คิดว่าช่องเจ้าของช่องได้น้อยสิแบบมีคนมาฮักมาแบบเอ็นดูมาติดตามหลายค่ะขนาดนี้ คนติดตามเกือบแสนนี่ดีใจคักเด้ค่ะพี่น้อง ตอนแรกแอดมินคิดว่า สิบ่ได้มาไกลขนาดนี้ แต่ว่าเชื่อว่านี่ละนะคะสิ่งที่เฮาแบบได้มีการเผยแพร่ออกไปนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังซี่แหมคะพี่น้องเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็แบบอยากเข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้ทุกคนนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตอนนี้ระบบอุ๋งอิ๋งอยู่ในช่องแอดมินที่ว่าได้มีการติดตามช่องแอดมินนี่ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นบ่ได้เว้าหยังเรื่องจริงเลยบันเถาะก็สิเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ